รีวิวโรงแรม Double Tree นะคะ โรงแรม สี่ ดาวในเครือ Hilton ค่ะ เดี๋ยวมาเมาส์นะคะว่าทำไมถึงได้สี่ดาวนะคะ เริ่มจากเตียงเป็นเตียง king size ใหญ่มากนุ่มมากนอนสบายสุดๆ ส่วนใครจะมา staycation นะคะ เขาก็มีมุมโต๊ะทำงานพร้อมสายนงสายเน็ตครบครันนะคะ เปิดหน้าต่างไปก็จะเจอกับวิวกรุงเทพ in Bangkok คอนกีจังโกเวเดเบเวเบและในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ มินิบาร์ก็มีชากาแฟน้ำเปล่าฟรีสองขวดค่ะ พร้อมตู้เย็นและตู้เซฟก็มีให้ด้วยเออ และนี่ก็เป็นถุงไดร์เป่าผมนะคะ นี่ก็ปกติเนาะแต่ว่าที่ชอบก็คือนางมีเตารีดพร้อมโต๊ะเตารีดมาเลยจ้าสมฐานะโรงแรมสี่ดาว และห้องน้ำเขาเป็นกึ่ง open ค่ะ ความกึ่ง open ก็คือ เราสามารถรูดปิดเปิดผนังแบบนี้ได้เลย ใครไม่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวนะคะ ก็เปิดโชว์ล้างหน้าไปเลยหนึ่งกลุ่มนะคะ ส่วนโซนอาบน้ำก็จะเป็นแบบ shower นั่นเองค่ะ และนี่ค่ะทุกคนสาเหตุที่ได้สี่ดาวนะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีสายชำระ
คือฝรั่งก็อาจจะไม่อะไรนะคะ แต่ว่าเราเป็นคนไทย คนไทยแปลว่าอิสระ แปลว่าเราต้องมีที่ฉี่ก็
อันนี้ก็ขอแซวความคำนะคะ ส่วนตัวโอเคมากกับราคานะคะ แล้วก็ location ใกล้เอ็มควอเทียเลยค่ะ เวลาไปโรงแรมเราไม่มีสายชำระเนี่ยทำยังไงกันบ้างคะเม้นหน่อยค่ะ